两波次攻击后，敌第一线登陆艇边坡已遭重创。
以最大兵火力重创敌军。
ใครก็ตามที่เล่นกับไฟจะต้องถูกแผดเผา เป็นคำเตือนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดน หลังจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนในกรณีไต้หวัน ทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อสื่อหลายสำนักรายงานว่าแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรและคณะผู้แทนจากสหรัฐ มีแผนเดินทางเยือนไต้หวันในเดือนสิงหาคมนี้ การหารือในครั้งนี้ใช้เวลา สองชั่วโมง สิบเจ็ด นาที ถือเป็นการหารือทางไกลครั้งที่ ห้า นับตั้งแต่ไบเดนนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้นำจีนเตือนให้ผู้นำสหรัฐยึดมั่นในหลักการจีนเดียว และหลีกเลี่ยงการเล่นกับไฟ ไม่เช่นนั้นจะถูกแผดเผาจนมอดไหม้ เนื่องจากชาวจีนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มีความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ขณะที่ผู้นำสหรัฐแสดงจุดยืนต่อต้านการกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียวในการเปลี่ยนแปลงสถานภาพปัจจุบันของไต้หวัน นอกจากนี้ยังย้ำว่านโยบายต่อไต้หวันในการสนับสนุนสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณช่องแคบไต้หวันยังไม่เปลี่ยนแปลงไป เพโลซีเคยมีแผนเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะระงับแผนดังกล่าวหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า สามสิบ ปีบนเส้นทางการเมือง เธอวิพากษ์วิจารณ์จีนในประเด็นเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังเคยเดินทางไปพบกับกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย และเหยื่อจากการปราบปรามที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
I think that it's important for us to show support uh, for Taiwan. I also think that we have, none of us has ever said we're for independence when it comes to Taiwan. That's up to Taiwan to decide.
หากเพโลซีเดินทางเยือนไต้หวันจริง จะถือเป็นนักการเมืองระดับอาวุโสที่สุดที่เดินทางเยือนไต้หวันในรอบ ยี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ขณะที่จีนเตือนว่าจะใช้มาตรการตอบโต้ขั้นเด็ดขาด เพราะการเดินทางเยือนไต้หวันของเพโลซีถือเป็นการทำลายอำนาจอธิปไตย นอกจากนี้การเดินทางเยือนไต้หวันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงยังถือเป็นการละเมิดนโยบายจีนเดียวที่สหรัฐยึดมั่นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
如果美方一意孤行，中方必将采取有力措施，予以坚决应对和反制。
จุดกำเนิดของจีนเดียวต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เจียงไคเชกผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงในสงครามกลางเมือง และต้องหนีไปจัดตั้งรัฐบาลอิสระบนเกาะไต้หวัน ถือเป็นการแยกขาดจากกันระหว่างจีนกับไต้หวัน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คณะผู้แทนของทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันว่าในอนาคตจะต้องมีการรวมประเทศแต่ก็ยังตกลงรูปแบบและรายละเอียดการรวมชาติไม่ได้ โดยเฉพาะการตีความคำว่าจีนเดียวที่ไม่ตรงกัน คำว่าจีนเดียวในมุมมองของจีนหมายถึงสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนไต้หวันเป็นมณฑลที่แยกตัวออกไป และจะต้องกลับมารวมประเทศกับจีนในสักวันหนึ่ง ส่วนไต้หวันมองว่าจีนเดียวหมายถึงสาธารณรัฐจีน และแผ่นดินใหญ่เป็นดินแดนของสาธารณรัฐจีนเพียงแต่ถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์ยึดครองไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แม้ว่าไต้หวันจะมีองค์ประกอบทุกประการในการเป็นรัฐ แต่หลักการจีนเดียวทำให้ประเทศต่างๆต้องเลือกที่จะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ประเทศใดที่ต้องการมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน จะต้องตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน สหรัฐเลือกสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนในสมัยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันสหรัฐได้ผ่านกฎหมายความสัมพันธ์ไต้หวัน เปิดทางให้สามารถสนับสนุนความช่วยเหลือทางการทหาร เพื่อให้ไต้หวันมีศักยภาพมากพอในการป้องกันตนเอง คำเตือนจากปากของผู้นำจีนในการหารือครั้งล่าสุดจึงเป็นความพยายามในการหลีกเลี่ยงไม่ให้ประเด็นนี้บานปลายถึงขั้นใช้มาตรการตอบโต้ทางการทหารจนบั่นทอนความสัมพันธ์ของสองประเทศ ชาวจีนและชาวไต้หวันต่างแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบ ขณะที่แนวโน้มในการใช้กำลังผนวกไต้หวันกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนยังมีความเป็นไปได้น้อย
ที่บอกว่าจีนคงจะไม่บุกไต้หวันในเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนก็คือว่า เมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาที่สีจิ้นผิงไปเยือนฮ่องกงแล้วก็พูดว่าหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยควรจะต้องใช้ต่อไปในระยะยาวซึ่งมันแปลว่าหลังปี สองพันสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คงยังเป็นหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยไอ้การกล่าวเช่นนี้มันมีนัยยะต่อไต้หวันเช่นเดียวกันนะว่าเออไต้หวันเนี่ยนะครับก็เข้ากับว่าสีจิ้นผิงอ่ะยังส่งสัญญาณว่ายังจะยอมยินดีที่จะรวมชาติโดยสันติแล้วก็ให้หลักประกันว่า ไต้หวันเนี่ยถ้ากลับเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มธงของจีนเนี่ยก็จะยังรักษาสามารถรักษาออโตโนมีได้ระดับหนึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกลืนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลนะ ของจีนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเพราะดูกรณีของฮ่องกงเนี่ยตอนนี้ก็ให้หลักประกันการให้หลักประกันแก่ฮ่องกงว่าหลังปี สองพั พันสี่สิบเจ็ด หนึ่งประเทศสองระบบยังอยู่เนี่ยมันเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมกับไต้หวันว่าการเจรจารวมชาติโดยไม่ใช้กำลังทหารเนี่ยยังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และยังเป็นแนวทางหลักของจีนอยู่
ท่ามกลางความพยายามในการผ่อนคลายความขัดแย้ง หากประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางเยือนไต้หวันจริง อาจทำให้ความสัมพันธ์ของสองชาติมหาอำนาจตกต่ำลงมากกว่าเดิม